ฝากถึงหมอนะครับว่ายิ่งพูดเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าตัวนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับคุณทำอะไรย่อมรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าใครโกงไม่โกงใครหลอกลวงไม่หลอกลวงนะครับ ตามที่มีผู้กล่าวอ้างนะครับ เป็นเลขาผมบ้างนะครับ มีเป็นเลขาของผมเป็นเจ้าหน้าที่ของ ชมรมวิทยากรรมนะครับ อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ Facebook นะครับ ผมตกลงยืนยันนะครับว่า1ผมไม่มีเลขานะครับที่เป็นผู้หญิงนะ2ไม่มีเจ้าหน้าที่ของชมรมวิทยกรรมที่เป็นผู้หญิงนะครับแล้วก็3นะครับไม่มี Facebook นะครับของชมรมวิทยกรรมแล้วนะครับ นะอันนี้ผมเรียนให้ทราบก่อนนะ ส่วน Facebook ที่นะครับ เป็นเพื่อนเครือข่ายตำรวจเนี่ยนะครับ ผมได้ยืมมานะครับครั้งแรกยืมมาเพื่อจะมาเปิดนะครับในนามของคนนันเมืองไทยแต่ปรากฏว่าหลังจากที่เรานำมาทดลองแล้วนะครับ ทาง Facebook เนี่ยนะครับได้มีการบล็อกแล้วก็ไม่อนุญาตให้เราเปิดนะครับเราจึงต้องคืนให้กับเจ้าของไปนะครับแล้วก็ไปใช้เครือข่ายตำรวจเหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องเรียนชี้แจงให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า1ไม่มีเลขานะครับเที่ยวแจกเบอร์โทรนะครับเพราะว่าเบอร์โทรผมเป็นเบอร์โทรส่วนตัวนะครับอันนี้มาอ้างว่าเป็นเลขาของผมเป็นคนสนิทของผมเนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเพจชมรมวิทยากรรมนะครับที่มีการนำเรื่องของว่าทางชมรมวิทยากรรมจะ เอาทนายความไปช่วยนะครับศรีสุวรรณจันยาก็ไม่เป็นความจริงนะครับเป็น fake news นะครับซึ่งเราได้มีการดำเนินการนะครับเรื่องนี้ที่ปอท.ไปแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวทางอาจารย์เดชาจะได้นำไปโพสต์ใน Facebook ของอาจารย์เดชาให้ทราบนะครับว่านะครับเราถูกปลอมเฟซทั้งหมด8เฟซนะครับที่เราถูกปลอมในชื่อของชมรมกรรมนะครับซึ่งเราก็ทราบว่าเป็นกระบวนการของนะครับทนายสายโจรทั้งนั้นนะครับนะที่มีการปลอมเฟซของเราเอาไว้เดี๋ยววันที่เราไปใช้ในศาลเนี่ยเราก็จะไปให้ทางศาลเป็นผู้พิจารณาดูนะครับว่าเกี่ยวกับการปลอมเฟซปลอมไลน์ต่างๆเหล่านี้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมเรียนให้ทราบว่า สิ่งที่มีคนไปแอบอ้างเนี่ยไม่เป็นความจริงนะครับ และพรุ่งนี้นะครับเราจะมาพบกับตำรวจชั้นผู้น้อยคนที่2ซึ่งโดนกระทำนะครับจาก นายพลมหาเทพคนดังนะครับที่มีการกระทำเยี่ยงทาสนะครับแล้วก็เอาไปซ้อมทรมานเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องราวของบ้านกกอกตอนนี้ก็ เราจะมีการเดินทางไปเป็นโจทก์ร่วมนะครับยื่นเอกสารเป็นโจทก์ร่วมในวันที่ 22 พฤศจิกาเท่านั้นนะครับส่วนคดีต่างๆอยู่ระหว่างการดำเนินคดีการถอดเทปต่างๆเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานนะครับวันนี้ได้มีการไปแจ้งความที่สภ.พระแดง2รายนะครับเป็นหมอคนหนึ่งแล้วก็ เป็นหลานรักคนหนึ่งที่อยู่นะครับมุกดาหารนะครับที่ นะเขาชอบแบ่งปันนะครับคนนี้ก็เราได้มีการดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาด้วยหมอคนหนึ่งกับ แบ่งปันไปหนึ่งคนนะครับที่อยู่มุกดาหารก็เรียนนะครับว่าฝากถึงหมอคนหนึ่งว่า คุณยิ่งแชร์คุณยิ่งโพสต์คุณยิ่งกล่าวหาผมก็เป็นหนึ่งคดีนะครับและตอนนี้เราจะไม่ทำการฟ้องศาลเองเราจะใช้วิธีการคือแจ้งความดำเนินคดีกับคุณเพื่อให้คุณมาพิมพ์มือนะครับเป็นผู้ต้องหาคดีที่2คดีที่3ที่4แล้ว5แล้วแต่คุณยิ่งโพสต์คุณยิ่งเอาไปแชร์ใน Facebook ของคุณใน IG ของคุณแล้วก็จะ capture แล้วเราไปดำเนินคดีทุกวันนะครับวันนี้คุณไลฟ์พรุ่งนี้ผมดำเนินคดีพรุ่งนี้คุณไลฟ์ผมดำเนินคดีดำเนินคดีทุกวันน่ะจะ20คดี30คดีก็พอถึงเวลาเป็นโจทก์ร่วมนะครับตามมาตรา4-1ก็2ล้านบาทตามมาตรา41ก็2ล้านบาท1คดี2ล้านบาท1คดี2ล้านบาทนะครับผมบอกให้เลยว่าฝากถึงหมอนะครับว่ายิ่งพูดเท่าไหร่ก็ยิ่งเข้าตัวนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับคุณทำอะไรย่อมรู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าใครโกงไม่โกงใครหลอกลวงไม่หลอกลวงนะครับระดับปริญญาเอกนะครับนะไม่มีใครที่จะหลอกคุณได้หรอกครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับการอ่านหนังสือจบถึงปริญญาเอกเนี่ยจะมาบอกว่าไม่รู้เรื่องไม่ทราบเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ผมยืนยันนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยการปล่อยคลิปเสียงเรามีคลิปเสียงนะครับเรายังไม่กล้าปล่อยเลยครับเพราะว่าผมโดนไปแล้ว4คดีนะครับพรบโทรคมนาคมโทษจำคุก5ปีนะครับสามารถออกหมายจับได้ทันทีถ้ามีใครเปิดคลิปเสียงนะครับเราก็จะถูกแจ้งข้อหาคือพรบโทรคมนาคมนะครับซึ่งมีโทษจำคุก5ปีนะครับก็ฝากถึงใครก็ตามนะครับตอนนี้นะครับผมโดนมาแล้วนะครับเอาคลิปเสียงไปเปิดแล้วเขาอ้างว่าผมเนี่ยเป็นคนแอบดักฟังโทรศัพท์นะครับแล้วไปดำเนินคดีผม4โรงพักมาแล้วแล้วก็4โรงพักนี้จะเอาผมคดีละ5ปีอันนี้แจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่าการเอาคลิปเสียงมาเปิดเดี๋ยวนี้นะครับมีบุคคลหัวใสนะครับนะเป็นทนายมหาเทพนะครับเอาไปแจ้งความผมนะครับหลายคดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยนะครับที่มีการแจ้งผมข้อหาฉ้อโกงประชาชนก็ขอแจ้งความคืบหน้าให้ทราบนะครับว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการนะครับ ทำคำให้การแล้วก็นำพยานเข้าไปสอบปากคำเรื่อยๆนะครับซึ่งขณะนี้ก็สอบเสร็จไปแล้วนะครับ ปากหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีก2วันก็จะนำไปสอบอีก2ปากนะครับแล้วก็วันที่20เนี่ยผมก็จะเอาของผมไปสอบเป็นปากสุดท้ายนะครับแล้วก็เราเชื่อมั่นจากพยานหลักฐานว่าเราไม่น่าจะเป็นผู้กระทำความผิดตามที่ถูกนะครับกลั่นแกล้งโดยบริจาคเงินมาแค่100 บาทกับ200 บาทและ300 บาทนะครับอันนี้คือเรียนให้ทราบนะครับก็วันนี้ก็พอสมควรนะครับพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับทุ่มหนึ่งนะครับโกนันเมืองไทยขอบคุณพี่น้องแฟนเพจทุกๆคนนะครับขอบคุณ นะครับที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายนะครับก็วันนี้มีคนมาป่วนนิดนึงนะครับใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมทางเราก็บล็อกไปแล้วนะครับแล้วก็นะลบข้อความให้ไปแล้วนะครับซึ่งเป็นข้อความที่บังควรและไม่เหมาะสมนะครับก็โคนันเมืองไทยนะครับความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศและคนไทยทั่วโลกนะครับ ต้องรับรู้รับฟังไปด้วยกัน วันนี้มีเรื่องราวนะครับสำคัญมากๆนะครับซึ่งนับตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป จะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะมีการ รับเรื่องราวร้องทุกข์ จากตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับที่ ต้องทนทุกข์ทรมาน มาตลอดเวลานะครับกว่า1ปีนะครับ ที่มีนายพล นะครับมหาเทพคนดังนะครับ นำตำรวจชั้นผู้น้อย นะครับไปรับใช้นะครับไปรับใช้เยี่ยงทาสนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะพูดวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการนะครับโฟนอิน นะครับตำรวจชั้นผู้น้อยที่ถูก นายพลนะครับมหาเทพคนดัง นำไปเป็นคนรับใช้ ที่เซฟเฮาส์ส่วนตัวนะครับ จนกระทั่ง นะครับวิบากกรรมของตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับจำนวนมากนะครับที่จะมีการไลฟ์สด นะครับ มาร้องขอความเป็นธรรมต่อสังคมต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศต่อพี่น้องตำรวจทั่วประเทศนับ 200,000 นาย แล้วก็มาร้องต่อผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขและ นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับประธานกตร.ที่ควบคุมกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนะครับมาร้องขอความเป็นธรรม ในวันนี้เนี่ยนะครับ ต้องการอยากจะเล่าถึงความอึดอัด ความ ที่เจ็บปวดทรมานแสนสาหัสสำหรับการเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยที่ ไม่คิดว่าวันนี้นะครับ การที่มาเป็นข้าราชการตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย นะครับด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นข้าราชการตำรวจ ต้องถูกนายพล นะครับ เลือกมาเอามาเป็นคนรับใช้นะครับส่วนตัว นะครับที่บ้านพักส่วนตัวหรือที่เรียกว่าเซฟเฮาส์นะครับเมื่อนำมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็มาทำงานรับใช้ หรือเป็นคนรับใช้เยี่ยงทาสมีการ ทุบตีมีการนะครับกระทำต่างๆนานา วันนี้นะครับ ผม ในฐานะที่เป็น ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ก็ถือว่า ต้องช่วยเหลือเหยื่อตำรวจชั้นผู้น้อย ที่มาร้องขอความเป็นธรรมจากชมรมกรรม เนื่องจากว่า สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับโดยจเรตำรวจแห่งชาตินะครับไม่ได้ให้ความเป็นธรรมกับตำรวจชั้นผู้น้อยเหล่านี้นะครับจึง ต้องมาร้องขอความเป็นธรรมจากชมรมช่วยเหลือกรรมให้ได้รับความเป็นธรรม สิ่งที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับก็ต้องเรียนนะครับว่า ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะครับ ทั้งหมดนะครับเพราะว่า ถือว่าเป็นการให้เกียรตินะครับกับตำรวจชั้นผู้น้อยแล้วก็ อยากจะให้ตำรวจชั้นผู้น้อยปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือสิ่งที่เราจะพูดคุยกันวันนี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ ผมคิดว่ายุคนี้เป็นยุคเทคโนโลยีไอทีแต่ไม่คาดคิดว่า ตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ย จะอยู่ในยุค ในสมัยโบราณที่มีการกระทำเยี่ยงทาสนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ เดี๋ยวก็คงจะมาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เสี
ครับสวัสดี
ยงเบาไหมเสียงเบาไปมั้ย
อ่า <coughs> บอกไหมครับผม
ได้ยินละได้ยินชัดละ
ครับผมครับ
ก็ พี่ได้เกริ่นมาแล้วนะครับว่า เราเนี่ยนะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยที่มาร้องขอความเป็นธรรมมายังพี่นะครับเพื่อ นะครับให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขทราบแล้วก็ให้ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับที่กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบนะครับถึงความทุกข์ทรมานเจ็บปวดใจนะครับที่ มี นายพลมหาเทพนะครับ นำเราไปนะครับเป็นคนรับใช้นะครับที่บ้านส่วนตัวนะ
ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวพี่จะถามนะครับว่า เราเนี่ย ทำไมถึงถูกเลือกนะให้มาเป็นคนรับใช้ของมหาเทพ